เรื่องล่าสุดที่ผมได้รับและก็ให้คำปรึกษาไป ก็เป็นน้องๆนะครับ10ตำรวจโทซึ่งจบมาแล้วประมาณ 3-4 ปีเนี่ย แล้วไปเจอรุ่นพี่ประเภท เขี้ยวลาก ดังนั้นผมขอวิงวอนนะครับ ถ้ารุ่นพี่คนไหนที่กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะพาตัวเองนั้นไป กระทำที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายแล้วก็ผิดวินัย อย่าพาน้องไป สวัสดีครับผม นะครับแฟนคลับของ Dr.Chalaw นะครับ กลับ มาเจอกันอีกนะในคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อห่วงใยไปยัง น้องๆข้าราชการตำรวจ นะ ผมเองก็ นะครับบทบาทเนี่ยมีหลายบทบาทนะต้องบอกจริงๆนะครับต้องฝาก ไปยังเพื่อนข้าราชการตำรวจ ผู้บังคับบัญชาและก็ หลายท่านนะบอกว่าผม เดี๋ยวพูด นะ ในลักษณะที่เห็นใจ หรือเข้าข้างใครหรือเปล่า <laughs> นะทำไมไม่เข้าข้างองค์กร ทำไมไปให้องค์ความรู้กับตำรวจที่ถูก คำสั่งทางปกครอง ตกลงแล้วนี่เหยียบเรือสองแคมหรือเปล่า ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราในฐานะของ ครูบาอาจารย์ด้วยในฐานะของนักกฎหมาย นะครับที่ศึกษาและมีความเชี่ยวชาญเรื่องของคดีปกครอง มานาน นะฮะเราก็อยากจะให้ความรู้ทั้งสองฝ่าย นะครับเวลาเราสวมบทบาทของการเป็นนิติกร เราก็ต่อสู้คดีเต็มที่ อีกบทบาทหนึ่งในการที่จะให้องค์ความรู้กับข้าราชการตำรวจนะครับในกรณีถูก กล่าวหาเรื่องของวินัยเราก็ให้ข้อต่อสู้หรือให้แนวทางของการต่อสู้คดี นะครับ เพราะทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันจะไปอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมครับมันจะไปอยู่ที่ ศาลปกครองนะครับเป็นผู้ตัดสินว่าการจัดทำคำสั่งทางปกครองของเจ้าหน้าที่รัฐ หรือของ ผู้บังคับบัญชานะครับในระดับตร.หรือในระดับ หน่วยนั้น เหมาะสมหรือไม่มีการใช้ดุลพินิจที่เหมาะสมหรือไม่ นะครับมีการรับฟังข้อเท็จจริงตีความข้อกฎหมายหรือดุลพินิจนะครับที่เป็นไปตาม กฎหมายหรือไม่ ไอ้ตัวนี้เป็นปลายทางที่เราจะต้องไปให้ศาลนั้นเป็นผู้วินิจฉัยในคดี ดังนั้น ต้นทาง นะครับที่จะนำไปสู่ศาลนั้น เราก็ต้องให้ความรู้ที่ถูกต้อง นะเราจะ ไปใช้หลักเรื่องของวิชาการที่เราร่ำเรียนมานั้นไปบิดเบือนก็ไม่ได้ นะเราก็ให้องค์ความรู้เต็มที่ วันนี้ว่าที่เรื่องวินัยนะครับเรื่องของวินัยนะครับก็ฝากไปยังข้าราชการ ตำรวจ นะฮะ พวกลูกๆและต้องลงต้อง10ตำรวจตรีถึง10ตำรวจโท10ตำรวจเอกนี้ต้องบอกรุ่นลูกๆและน้องๆนะครับว่า ผมเองมีความห่วงใยมากนะหลังจากที่ เราได้ให้คำปรึกษา กับน้องๆที่ถูกกล่าวหาคดีนะครับที่ถูกดำเนินการทางวินัยเนี่ย มันมีหลายเรื่องที่น่าตกใจมากก็คือว่า ต้องยอมนะครับว่าน้องๆนะครับที่จบจากโรงเรียนตำรวจนะครับโรงเรียนนายสิบทั้งหลายเนี่ย ท่านเองนั้นยัง ถ้าเป็นเรื่องของประสบการณ์ทำงานในตำรวจนั้น ยังเป็นผ้าขาวยังอ่อน ประสบการณ์ นะ ถึงแม้ว่าบางท่านนั้นจะมีองค์ความรู้ระดับปริญญาตรีมาแล้วก็ตามบางทีจบนิติศาสตร์ แต่การปฏิบัติปั๊บเนี่ยคุณจะไม่สามารถหยิบข้อกฎหมายเนี่ยมาทำงานได้เลย นะคุณต้องใช้ พี่เลี้ยงก็คือรุ่นพี่ นะครับในการที่จะให้คำปรึกษาหรือเป็นคู่บัดดี้ที่ไปทำงานแล้ว ให้คุณนั้นอยู่รอด หรือไม่ถูกดำเนินคดีหรือไม่ถูกกล่าวหาหรือไม่มีการกระทำผิดทั้งวินัยทั้งอาญา แต่ทีนี้ เราจะมองยังไงเราจะพิจารณาวิเคราะห์วินิจฉัยว่ารุ่นพี่หรือบัดดี้เรานั้น นะฮะที่เป็นคู่ตรวจหรือผู้ทำงานร่วมและพาเราออกไปทำงานนั้น มีความ แม่นข้อกฎหมายเพียงพอหรือไม่ หรือมีพฤติกรรมที่มีลักษณะของการเป็นเรียกว่านักบิน ตีเข่าเก่ง อันนี้เราต้องพิจารณาองค์ประกอบหลายอย่าง เรื่องล่าสุดที่ผมได้รับและก็ให้คำปรึกษาไป ก็เป็นน้องๆนะครับ10ตำรวจโทซึ่งจบมาแล้วประมาณ 3-4 ปีเนี่ย แล้วไปเจอรุ่นพี่ประเภท เขี้ยวลากดิน มีพฤติกรรมที่ บอกเลยนะครับว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการตำรวจ ถูกกล่าวหาคดีวินัยหลายคดี และก็ถูก แป๊กขั้น หรือ ไม่สามารถเลื่อนยศไปตามรุ่นเดียวกันได้ พฤติกรรมเหล่านี้นะครับแน่ชัดว่า มันเป็นเรื่องของสันดานส่วนตัวหรือเปล่า บาปเคราะห์มันจะไปตกอยู่กับน้องๆซึ่งจบมาใหม่ๆนะกับ 2-3 ปีนั้นถือว่ายังมีประสบการณ์ในการ รับราชการตำรวจค่อนข้างน้อย เพราะ หลักการที่รุ่นพี่จะสอนมาว่าตำรวจนั้นเนี่ย ขาสองข้าง นะข้างหนึ่งอยู่นอกคุกอีกข้างหนึ่งอยู่ในคุกเพราะเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเราต้องรู้กฎหมาย นะครับจะอ้างความไม่รู้ไม่ได้และจะทำผิดเนี่ยสองเด้ง ในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ ผู้บังคับใช้กฎหมาย ดังนั้น ก็ต้องฝากรุ่นพี่ นะครับ ถ้าท่านจะพารุ่นน้อง ไปทำอะไรที่นอกลู่นอกทาง สุ่มเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีทั้งวินัยทั้งอาญา อย่าพาน้องไป อย่าพาเด็กไป ไปทำเองเลย นะครับถ้าท่าน ไม่มีการยับยั้งชั่งใจ ไปทำเองเลยนะครับอย่าพาเด็กไป เด็กไปแล้วเด็กมันขัดใจรุ่นพี่ไม่ได้ และถ้าขัดใจหรือจะไปสอนรุ่นพี่ก็หาเด็กนั้น นะฮะหัวหมอ กระด้างกระเดื่องนะครับไม่เชื่อฟังคำสั่งอันมิชอบของผู้บังคับบัญชารุ่นพี่ ดังนั้นผมขอวิงวอนนะครับ ถ้ารุ่นพี่คนไหนที่กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะพาตัวเองนั้นไป กระทำที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายแล้วก็ผิดวินัย อย่าพาน้องไป อย่าพาเด็กไป นะครับแล้วเด็กที่ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นข้าราชการตำรวจทำงานแค่ 3-4 ปี แล้วมาถูกกล่าวหาทั้งคดีอาญาและคดีวินัย นี่นะฮะมันบอบช้ำ มันกระทบกระเทือนต่อ ตัวเด็กและครอบครัวและก็ภาพลักษณ์ของตำรวจ และเคสนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ3 รายนะครับ นะ10 ตำรวจโท10 ตำรวจโททั้ง3 คน นะผมถือว่า ยังมีประสบการณ์น้อย นะฮะในเรื่องนี้แล้วก็รุ่นพี่ที่พาไปนะฮะก็ ไม่สนใจข้อกฎหมายคือจะเอาแบบหลักของ กฎกู ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายใช้อำนาจตัวเองนั้น นะฮะโดยไม่ใส่ใจว่าบ้านเมืองเข้าไปถึงไหนแล้ว นะ คนไทยก็รู้กฎหมาย อาจเท่าทันหรือจะมากกว่าท่านก็ได้ และเรื่องนี้นะครับ พอเขาร้องขึ้นมานะฮะ ทั้งอาญาทั้งวินัย และเด็ก3 คนนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน อันนี้คือฝากเอาไว้เลยนะและน้องๆเองนะครับ ถ้าเจอรุ่นพี่ไม่ดี นะฮะท่านมีสิทธิ์ที่จะขอเปลี่ยน <laughs> ท่านอย่าเกรงใจนะครับเพราะว่า อนาคตมันอยู่ที่ท่านท่านต้องกล้าตัดสินใจว่า บอกผู้บังคับบัญชานะครับว่า ผมไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติกับคู่หูคนนี้ได้เพราะอะไรก็ต้องว่ากันไป นะผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาถ้าได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ต้องหาทางออกให้เด็กด้วย นะฮะ ผมเอง ถามว่าครั้งหนึ่งเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมเคยมี นะฮะไปกับรุ่นพี่ นะครั้งที่เราก็ จบแล้วนะฮะจบปริญญาตรีเนี่ย การเงินการธนาคารแล้วก็เราเรียนในนิติศาสตร์เราก็รู้แต่ทีนี้มัน เขาให้เรานั้น นะทำ แล้วเราก็มองหน้า ทำยังไงวะ แล้วก็เป็นตราบาปที่มันติดตัวมานานนะครับว่า ถ้ามีโอกาสก้าวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจแล้วเนี่ย จะต้องสอน หรือแนะนำมีให้เด็กรุ่นน้องนั้น นะครับ กระทำพลาด ผมผ่านมาก็30 ปีแล้วนะฮะน่าจะขาดอายุแล้วนะ <laughs> บางคนว่าวินัยมันไม่มีอายุความเอา นะฮะแต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้นะมันผ่านไปนานแล้ว นี่คือบทครั้งหนึ่งที่เราไปทำงานกับรุ่นพี่และเราเจอปัญหาว่ารุ่นพี่นั้น พาเรานั้น เรียกไง หลงทาง นะอ่ะก็ ฝากข้อห่วงใยนะครับเพราะว่าผมทำหน้างานคดีปกครองทำวินัยทำละเมิดทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครองเยอะแล้วผมรู้สึก นะ ตำหนิเลยนะฮะตำหนิ รุ่นพี่ นะที่พาน้อง ไปมีปัญหาตำหนิเลยนะฮะและผู้บังคับบัญชาเองนะครับก็ต้องใส่ใจด้วยนะครับบอกว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องที่จบมาแล้วเองก็ต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้มันไม่ได้ครับ ผมสนับสนุนแนวคิดท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะท่านสมัยท่านเป็นผบ.ตร.นะครับเรื่องของปริญญาตรีไอ้ท่านมาทวนนั้นต้องจบปริญญาตรี ผมเห็นด้วย นะ แม้จะมีแนวคิดบอกว่าโอ้ยปริญญาตรีนั้นใช้งานยากดื้อ นะครับไม่เคยฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาก็แน่นอนสิเขามีองค์ความรู้เขาตัดสินได้ว่าคำสั่งนั้นชอบหรือไม่ชอบคำสั่งใดเป็นคำสั่งที่สุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของการที่จะกระทำผิดทั้งกฎหมายและวินัยเนี่ยเขาไม่ทำเพราะเขามีองค์ความรู้คุณอย่าลืมนะครับว่าการรับราชการเป็นส่วนหนึ่ง นะฮะเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องประคับประคองตัวเองอยู่จนเกษียณ ดังนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะนะครับปฏิบัติตาม คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย และจะบอกว่าเด็กดื้อนั้นผมไม่เห็นด้วย เด็กมีแนวคิดมีวิธีคิดเพราะว่าคุณทำงานกับ Gen Y Gen Z นะ Gen Z เนี่ยเป็น Gen ที่ นะเข้าถึงเทคโนโลยีมีความรู้ มีความคิดที่เป็นเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ นะดังนั้น พวก Baby Boom นะครับ Gen X นะครับก็ต้องปรับตัวทำงานกับ Gen Z เช่นเดียวกัน นะครับอ่ะก็ฝากไปถึงน้องๆด้วยนะครับว่าด้วยความห่วงใยนะครับเรื่องนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับน้องๆอีก แล้วก็ถ้าบัดดี้ไม่ดีนะครับขอเปลี่ยน นะครับหรือขอเปลี่ยนงานหรือขอเปลี่ยนบัดดี้ใหม่ นะแล้วก็รายงานตามความเป็นจริงให้กับผู้กำกับทราบ นะครับว่าทำไมผมทำงานกับพี่คนนี้ไม่ได้เพราะอะไร นะ โอเค ก็เป็นข้อห่วงใยนะครับจากผมพันตำรวจโท Dr.Pracha Kramonnititram นะฮะ เป็นทั้งครูบาอาจารย์ เป็นทั้งผู้ที่ให้คำปรึกษาเป็นทั้งนิติกรเป็นนักกฎหมายเป็นอะไรหลายอย่างที่เราอยากให้องค์กรของเรานั้น พัฒนา นะครับใช้ บังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพและก็ให้ความเป็นธรรมกับประชาชน นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอ Dr.Chalaw ชา Dr.Chalaw ชา